ตายโอ๊ยฉันนี่ทุกข์มากนะมันจะตายเนี่ยมันจะตกนรกไหม ถ้ามันไม่มีอะไรในนั้นเลยเนี่ยมันจะดำริเรื่องนั้นขึ้นมาก่อนตายไหม เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวตายไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะปฏิบัติอริยมรรคมีองค์แปดจนกระทั่งเข้าสู่ทางสายกลางอ่ะเท่านั้นอ่ะ โอ้ไม่ยากไปหน่อยอาจารย์ <laughs> ก็แค่นี้ไม่ต้องยากเย็นอะไรนะปฏิบัติให้อยู่ในทางสายกลาง มันก็ ความดำริอันถูกต้องก็คือไม่ดำริอะไรขึ้นมาน่ะ แล้วจะไปดำริอะไรก็มันไม่มี ท่านเดินผ่านเครื่องสแกนที่สนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิเนี่ย เคยกลัวว่าเขาจะค้นเจอยาเสพติดไหม อาจารย์นี่ก็พูดแปลกๆหาเรื่องให้เข้าไปสู่วงจรชัยชนะอะไรซะแล้ว เห็นหรือยัง ถ้ามันไม่มีอะไรมันจะดำริ ท่านเห็นเฉพาะสิ่งที่ท่านเห็นท่านไม่เห็นสิ่งที่ท่านไม่เห็นนี่ เอา แล้วทำไมผมถึงพูดเรื่องที่คุณไม่เห็น เพราะถ้าวันไหนเราเริ่มเห็นสิ่งที่เราไม่เห็น เราจะเข้าใจโลกนี้ เพราะเราเห็นเฉพาะสิ่งที่เราเห็นเราจึงอยู่ในกรอบ เหมือนกะลาครอบ แต่วันใดเราเห็นสิ่งที่เราไม่เห็นเราจะเห็นทุกอย่างในจักรวาล เพราะฉะนั้นทางตั้งหน้าตั้งตาทำหน้าที่ก็แล้วกันนะพุทธเจ้าบอกว่าทำหน้าที่ไปก็แล้วกัน หน้าที่ของเราก็คือไตรสิกขานะ เมื่อสิกขาศีลสิกขาเป็นอธิศีล เมื่อสมาธิสิกขาหรือจิตสิกขาขึ้นไปเป็น <coughs> อธิจิตนะคำว่าอธิจิตก็คือ ประกอบพร้อมแล้ว <coughs> ประกอบพร้อมแล้ว จิตก็ตั้งมั่นดีแล้วนะ กายเวทนาจิตธรรมก็เห็นตามความเป็นจริงแล้วนะ ละอกุศลเจริญกุศลก็ไม่มีอกุศลจะละแล้ว เจริญกุศลไปในชีวิตจนกระทั่งเป็นปกติจนไม่รู้สึกว่าเป็นอะไรแล้ว นะ โอ้ยทำขนาดนี้ก็ได้บุญมากนะ นึกไม่ออกแล้วบุญอะไรก็ไม่รู้นะนึกไม่ออก รู้อย่างนี้แล้วว่าอย่างเงี้ยทำทำแล้วได้บุญเยอะนะเนี่ย ก็คงดีมั้งนะก็ดีแล้วล่ะคุณก็ไปทำเยอะๆเนี่ยนะ คือนึกไม่ออกแล้ว ทำจนมันไม่รู้แล้วว่าอะไรคือกุศลอะไรคืออกุศลแต่ไม่ใช่ไปทำอกุศล คือจนมันว่างไปหมดแล้วมันทำเป็นปกติจน จนไม่เห็นมันมีอะไรก็ทำอยู่อย่างนี้ เข้าใจไหมเนี่ยเรียกอธิจิต อธิจิต ต้องพยายามจะทำอกุศลอีกไหมไม่ต้องเพราะตื่นมาก็ทำอกุศลเลย มันนึกไม่ออกแล้วว่าจะแล้วจะไปทำอกุศลทำไมทำกุศลไปเลยไม่ต้องทำอกุศล ส่วนสัมมาทิฏฐิกับปัญญาที่จะขึ้นไปสู่อธิปัญญาอย่างที่พุทธเจ้าตรัส ก็ต้องค่อยๆขยับขึ้นไปละ
บุคคลที่มีเชื้อเหลือเก้าจำพวก เช้าวันหนึ่ง ท่านพระสารีบุตรครองจีวรถือบาตร เข้าไปบิณฑบาตในนครสาวัตถี ท่านเห็นว่าเวลายังเช้าเกินไปสำหรับการบิณฑบาต จึงแวะเข้าไปในอาราม ของพวกปริพาชกลัทธิอื่น ได้ทักทายปราศัยกันตามธรรมเนียมแล้ว นั่งลงณส่วนข้างหนึ่ง ก็ในเวลานั้นแล พวกปริพาชกทั้งหลายนั้น กำลังยกข้อความขึ้นกล่าวโต้เถียงกันอยู่
พระสารีบุตรออกไปบิณฑบาตแต่ยังเช้ามืดเกินไปนะก็เลยเข้าไป ที่หมู่กลุ่มของพวกปริพาชก ถ้ามองให้เข้าใจก็คล้ายๆสภากาแฟเงี้ยแต่ท่านไม่ได้เข้าไปฉันอะไรแบบนั้นนะ ก็คือกำลังนั่งคุยกันเป็นกลุ่มๆพระสารีบุตรก็เข้าไปแล้วก็นั่งทักทายปราศัยกัน ก็ในฐานะนักบวชนะนักบวช
ถึงเรื่องบุคคลใดใครก็ตาม ที่ยังมีเชื้อเหลือ ถ้าตายแล้วย่อมไม่พ้นเสียจากนรก จากกำเนิดเดรัจฉาน จากวิสัยแห่งเปรต จากอบาย ทุคติวินิบาต ไปได้เลยสักคนเดียว ดังนี้ ท่านพระสารีบุตรไม่แสดงว่าเห็นด้วยและคัดค้าน ข้อความของปริพาชกเหล่านั้น
ปริพาชกบอกว่าไง ใครก็ตามที่ยังมีเชื้อเหลือ เชื้ออะไร กิเลสโลภะโทสะโมหะ ใครก็ตามที่ยังมีเชื้อเหลือตายไปตกนรกทั้งนั้น โลภะนำให้เกิดเป็นเปรตโทสะเกิดเป็นสัตว์นรก โมหะเกิดเป็นเดรัจฉานอ่ะหรือว่าพาให้เกิดต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด อันนี้เขาว่างั้นนะ ยังมีเชื้อเหลือเพราะฉะนั้นลงแต่ทุกขติอย่างเดียว พระสารีบุตรไม่ตอบรับไม่ปฏิเสธนั่งฟังอย่างเดียว จากนั้นนำคำทั้งหมดมาทูลพระพุทธเจ้า
ลุกจากที่นั่งไป โดยคิดว่าทูลถวายพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วจักได้ทราบความข้อนี้ ครั้นกลับจากบิณฑบาต ภายหลังอาหารแล้ว จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบทูลถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนเช้าทุกประการ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า สารีบุตร พวกปริพาชกลัทธิอื่น ยังอ่อนความรู้ไม่ฉลาด จักรู้ได้อย่างไรกันว่าใครมีเชื้อเหลือใครไม่มีเชื้อเหลือ สารีบุตร บุคคลที่มีเชื้ออุปธิเหลือเก้าจำพวกดังที่จะกล่าวต่อไปนี้แม้ตายไปก็พ้นแล้วจากนรก พ้นแล้วจากกำเนิดเดรัจฉาน พ้นแล้วจากวิสัยแห่งเปรต พ้นแล้วจากอบายทุคติวินิบาต
ท่านก็เลยบอกพระสารีบุตรว่าพวกนั้นน่ะยังอ่อนปัญญา นะ จะรู้ได้ยังไง ว่าคนมีเชื้อเหลือใครจะตกนรกไม่ตกนรก ท่านบอกว่ามีบุคคลเก้าจำพวก ที่มีเชื้อเหลือแต่ไม่ตกนรก ไม่เป็นเดรัจฉาน ไม่เปรตวิสัย ไม่มีกำเนิดเปรตวิสัยไม่ <coughs> โทษ ไม่เกิดเป็นเปรตวิสัย แล้วเก้าจำพวกนั้นใครที่ยังมีเชื้อเหลือคือกิเลสอยู่
บุคคลเก้าจำพวกเหล่านั้นเป็นอย่างไรเล่า เก้าจำพวกคือ หนึ่ง สารีบุตร บุคคลบางคนในกรณีนี้เป็นผู้ทำได้เต็มที่ในส่วนศีล ทำได้เต็มที่ในส่วนสมาธิแต่ทำได้พอประมาณในส่วนปัญญา เพราะทำสังโยชน์ห้าอย่างในเบื้องต้นให้สิ้นไป บุคคลนั้นเป็นอนาคามีผู้จะปรินิพพาน ในระหว่างอายุยังไม่ทัน ถึงกึ่ง
พระอนาคามี ในส่วนไตรสิกขาศีล บริบูรณ์เต็มที่ สมาธิความตั้งมั่นเต็มที่ ส่วนที่ขาดอยู่คือปัญญา จึงยังไม่หลุดพ้น จึงไม่จึงยังไม่เข้าถึงวิมุตติ เพราะปัญญายังเห็นไม่เต็มที่ นะ ยังเห็นไม่แจ่มแจ้งว่า นี่ไม่ใช่ของเรานี่ไม่เป็นเรา นี่ไม่ใช่อัตตาของเรา เห็นแล้วแต่ไม่ แจ่มแจ้งจนสลัดคืนได้นะ เป็นอนาคามีประเภทที่หนึ่งตามที่พุทธเจ้าบอก
สารีบุตร นี้เป็นบุคคลผู้มีเชื้อเหลือพวกที่หนึ่ง
มีเชื้อเหลือแต่ไม่ตกนรก ปริพาชกเข้าใจผิดแล้ว
ที่เมื่อตายก็พ้นแล้วจากนรกจากกำหนดกำเนิดเดรัจฉาน จากวิสัยแห่งเปรตจากอบายทุคติวินิบาต สอง สารีบุตร บุคคลบางคนในกรณีนี้เป็นผู้ทำได้เต็มที่ในส่วนศีล ทำได้เต็มที่ในส่วนสมาธิ แต่ทำได้พอประมาณในส่วนปัญญา เพราะทำสังโยชน์ห้าอย่างในเบื้องต้นให้สิ้นไป บุคคลนั้นเป็นอนาคามีผู้จะปรินิพพานเมื่ออายุพ้นกึ่ง แล้วจวนถึงที่สุด สารีบุตร นี้เป็นบุคคลผู้มีเชื้อเหลือพวกที่สอง ที่เมื่อตายก็พ้นแล้วจากนรก จากกำเนิดเดรัจฉาน
เป็นพระอนาคามีเหมือนกัน
จากวิสัยแห่งเปรต
แต่อีกประเภทหนึ่ง
จากอบายทุคติวินิบาต สาม
คืออินทรีย์ห้าแตกต่างกัน
สารีบุตร บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้ทำได้เต็มที่ในส่วนศีล
เต็มที่
ทำได้เต็มที่ในส่วนสมาธิแต่ทำได้พอประมาณในส่วนปัญญา
สมาธิเต็มที่
เพราะทำสังโยชน์ห้าอย่างในเบื้องต้นให้สิ้นไป บุคคลนั้นเป็นอนาคามี ผู้จะมีปรินิพพานโดยไม่ต้องใช้ความเพียรเรี่ยวแรง สารีบุตร นี้เป็นบุคคลผู้มีเชื้อเหลือพวกที่สาม ที่เมื่อตายก็พ้นแล้วจากนรก จากกำเนิดเดรัจฉาน จากวิสัยแห่งเปรต
เป็นพระอนาคามี
จากอบายทุคติวินิบาต
ประเภทที่สาม
สี่ สารีบุตร บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้ทำได้เต็มที่ในส่วนศีล ทำได้เต็มที่ในส่วนสมาธิ แต่ทำได้พอประมาณในส่วนปัญญา เพราะทำสังโยชน์ห้าอย่างในเบื้องต้นให้สิ้นไป บุคคลนั้นเป็นอนาคามี ผู้จะปรินิพพาน โดยต้องใช้ความเพียรเรี่ยวแรง
อันนี้ต้องใช้ความเพียร
สารีบุตร
อีก
นี้เป็นบุคคลผู้มีเชื้อเหลือพวกที่สี่ ที่เมื่อตายก็พ้นแล้วจากนรก จากกำเนิดเดรัจฉาน จากวิสัยแห่งเปรต จากอบายทุคติวินิบาต ห้า สารีบุตร บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้ทำได้เต็มที่ในส่วนศีล ทำได้เต็มที่ในส่วนสมาธิ แต่ทำได้พอประมาณในส่วนปัญญา เพราะทำสังโยชน์ห้าอย่างในเบื้องต้นให้สิ้นไป บุคคลนั้นเป็นอนาคามี ผู้มีกระแสในเบื้องบน ไปถึงอากนิฏฐภพ สารีบุตร นี้เป็นบุคคลผู้มีเชื้อเหลือพวกที่ห้า ที่เมื่อตายแล้วก็พ้นแล้วจากนรก จากกำเนิดเดรัจฉาน จากวิสัยแห่งเปรต จากอบายทุคติวินิบาต หก สารีบุตร บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้ทำได้เต็มที่ในส่วนศีล แต่ทำได้พอประมาณในส่วนสมาธิ ทำได้พอประมาณในส่วนปัญญา เพราะทำสังโยชน์สามอย่างให้สิ้นไป และเพราะมีราคะ โทสะ โมหะ เบาบางน้อยลง เป็นสกทาคามี ยังจะมาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียวเท่านั้น แล้วกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ สารีบุตร
พระอนาคามี ไปสู่ พรหมอีกครั้งเดียว พระสกทาคามี ยังขาดความตั้งมั่น จึงทำให้ปัญญายังเห็นไม่ชัด นะ แต่ก็ยังกลับมาสู่ สุคติ อีกครั้งเดียว อันนี้อีกครั้งเดียวนี่อีกครั้งเดียว <coughs> นะมีคนกล่าวกันแบบด้วยเชิงความคิดนะ พระนาคามีเนี่ยเกิดในสุทาวาสพรหม อายุของพรหมเนี่ยยาวนานมากนะ อ่ะสมมติว่าตีเป็นตัวเลขให้เราพอเข้าใจเป็นตุ๊กตาสักตัว หนึ่งล้านปีอ่ะ หนึ่งล้านปี แต่ก็ กายหยาบไม่มีนะ อยู่โดยไม่มีโลภะโทสะ ก็สบายละ แต่ก็ยังยังยังมีเกิด แล้วก็ทำความเพียรต่อไปจนหลุดพ้น สกทาคามี เกิดในสุคติ ซึ่งในสุคติ ก็มีคำแปลว่าสุคติก็มีเทวดากับมนุษย์เพราะอนาคามียังละกามไม่ได้เด็ดขาดคือโลภะ เพราะฉะนั้นก็ยังเกิดอยู่ในภูมิที่มีกามอยู่ เทวดาก็ยังเป็นเทวดาที่มีกามอยู่ จะเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์มนุษย์ก็มีกามอยู่แล้ว ดังนั้นก็ยังเกิดอยู่ในชั้นของเทวดาและก็มนุษย์
สารีบุตร นี้เป็นบุคคลผู้มีเชื้อเหลือพวกที่หก ที่เมื่อตายก็พ้นแล้วจากนรก จากกำเนิดเดรัจฉาน จากวิสัยแห่งเปรต จากอบายทุคติวินิบาต เจ็ด สารีบุตร บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้ทำได้เต็มที่ในส่วนศีล แต่ทำได้พอประมาณในส่วนสมาธิ ทำได้พอประมาณในส่วนปัญญา เพราะทำสังโยชน์สามอย่างให้สิ้นไป บุคคลนั้นเป็นโสดาบัน ผู้มีพืชหนเดียว คือจะเกิดในภพแห่งมนุษย์ หนเดียวเท่านั้น แล้วกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้
อ้าว พระโสดาบัน ในประเภทที่หนึ่ง เอกพีชี กลับมาเกิดในมนุษย์อีกคนเดียว เหมือนกันนะเออเหมือนกันอ้าวที่พุทธเจ้าบอกว่าอย่างประมาทไม่มีชาติที่แปด นั่นเป็นพระโสดาบันในระดับอื่นเดี๋ยวฟังต่อไป แต่ก็มีพระโสดาบันที่ปัญญาแก่กล้าก็มีนะ ที่ไม่จบ แล้วก็เกิดอีกครั้งหนึ่งทีนี้ปั้งเดียวจบเลยนะปัญญาแก่กล้ามากเห็นหมดแล้ว เห็นหมดแล้ว แต่ไม่ยอมพลาดออกจากเรือน ไม่ยอมเข้าไปอยู่ในธรรมวินัยของพระเจ้าเพื่อจะจัดการในรูปนามเนี่ยให้มันสงบไม่งั้นใจมันไม่ยอมสงบนะ ก็จะมี พวกเอกพีชีหนึ่งแล้วนะ
สารีบุตร นี้เป็นบุคคลผู้มีเชื้อเหลือพวกที่เจ็ด ที่เมื่อตายก็พ้นแล้วจากนรก จากกำเนิดเดรัจฉาน จากวิสัยแห่งเปรต จากอบายทุคติวินิบาต แปด สารีบุตร บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้ทำได้เต็มที่ในส่วนศีล แต่ทำได้พอประมาณในส่วนสมาธิ ทำได้พอประมาณในส่วนปัญญา เพราะทำสังโยชน์สามอย่างให้สิ้นไป บุคคลผู้นั้นเป็นโสดาบัน ผู้ต้องท่องเที่ยวไปสู่สกุลสองหรือสามครั้ง แล้วกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ สารีบุตร
เกิดในสกุลอีกสองถึงสามครั้ง
นี้เป็นบุคคลผู้มีเชื้อเหลือพวกที่แปด
กลับมาเกิดในโลกเลย
ที่เมื่อตายก็พ้นแล้วจากนรก จากกำเนิดเดรัจฉาน จากวิสัยแห่งเปรต จากอบายทุคติวินิบาต เก้า สารีบุตร บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้ทำได้เต็มที่ในส่วนศีล แต่ทำได้พอประมาณในส่วนสมาธิ ทำได้พอประมาณในส่วนปัญญา เพราะทำสังโยชน์สามอย่างให้สิ้นไป บุคคลนั้นเป็นโสดาบัน ผู้ยังต้องท่องเที่ยวไปในเทวดาและมนุษย์อีกเจ็ดครั้งเป็นอย่างมาก แล้วกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ สารีบุตร นี้เป็นบุคคลผู้มีเชื้อเหลือพวกที่เก้า ที่เมื่อตายก็พ้นแล้วจากนรก จากกำเนิดเดรัจฉาน จากวิสัยแห่งเปรต จากอบายทุคติวินิบาต สารีบุตร ปริพาชกลัทธิอื่น ยังอ่อนความรู้ไม่ฉลาด จักรู้ได้อย่างไรกันว่า ใครมีเชื้อเหลือ ใครไม่มีเชื้อเหลือ สารีบุตร บุคคลเหล่านี้แล ที่มีเชื้อเหลือเก้าจำพวก เมื่อตายไปก็พ้นแล้วจากนรก จากกำเนิดเดรัจฉาน จากวิสัยแห่งเปรต จากอบายทุคติวินิบาต สารีบุตร ธรรมปริยายข้อนี้
ฟังดีๆนะ ประโยคสุดท้ายเนี่ย
ยังไม่เคยแสดงให้ปรากฏแก่หมู่ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกาทั้งหลายมาแต่กาลก่อน ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะเราเห็นว่าถ้าเขาเหล่านั้นได้ฟังธรรมปริยายข้อนี้แล้ว จะพากันเกิดความประมาท อันหนึ่งเล่า ธรรมปริยายเช่นนี้ เป็นธรรมปริยายที่เรากล่าวต่อเมื่อถูกถามเจาะจงเท่านั้น ดังนี้แล
พวกเรานี่ได้ยินมาตั้งแต่เข้ามาปฏิบัตินะ พระโสดาบันเกิดอีกเจ็ดชาติอะไรเนี่ย มันจะเกิดอะไรรู้ไหมในยุคปัจจุบัน พุทธเจ้าบอกแล้วนะ จะทำให้สาวกของเราประมาทมาก เมื่อเข้าไปถึงจุดจุดหนึ่งจริงๆเนี่ยเริ่มใส่เกียร์ว่างกันเลย เพราะยังไงก็มี คติที่แน่นอนละ อย่างทุกคนมาปฏิบัติส่วนใหญ่โอ้โหเป็นพระโสดาบันก็พอแล้วเนี่ยชาติเนี้ยนะ จะได้แบบยังไงก็เหลือแค่เจ็ดชาติเนี่ยอย่างนี้ทันทีเลยเห็นไหมพุทธเจ้าถึงบอกว่า ท่านจะไม่พูดธรรมนี้ให้ ให้ฟังเลย แต่นี่เนี่ยเพราะพระสารีบุตรไปฟังปริพาชกมาจึงมาทูลถาม พอทูลถามเป็นคำถามเจาะจงมากท่านก็เลยต้องอธิบาย เพราะแต่อย่าลืมนะว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยพูดกับพระสารีบุตร องค์เดียวนะ ไม่ได้ออก เอ็ม พี สาม แบบทุกวันนี้ไปกันฟุบเดียวเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครได้ยินอยู่ดีเพราะพระสารีบุตรในเมื่อพระเจ้าพูดอย่างนี้ก็คงจะไม่เอาไปบอกใคร เดี๋ยวจะประมาทกันหมด แต่พอพระเจ้าสิ้นไปก็เริ่มมีการสังคายนาพอสังคายนาก็ต้องมีคนพูดขึ้นมาแต่ เพราะว่าเคยได้ยินว่า อย่างพระอานนท์ก็ต้องพูดขึ้นมาเพื่อบันทึกทีนี้เรามาดูพุทธพจน์ก็เห็นหมดเลย แปดจะกี่หมื่นพุทธพจน์ก็ตามเห็นหมดเลย แต่ในสมัยพุทธกาลเนี่ย เขาได้เจอพุทธเจ้าเขาประโยคนึงแล้วก็ไปปฏิบัติ ของเรานี่ท่องพระอานนท์เขาว่ารู้ แปดหมื่นสองพัน เนี่ยเรารู้ แปดหมื่นสี่พัน แล้วเรารู้มากกว่าพระอานนท์อีกแต่เราไม่ขยับเลย ไม่ได้อะไรเลย รู้ไปงั้นเอง รู้รู้หมดอ่านหมด สร้างบล็อกสร้างเว็บสร้าง <laughs> อะไรกันเยอะแยะไปหมดนะ ทุกไม่เลิก เพื่อให้เห็นว่าคำว่า ศีลอันเป็นอธิศีลเนี่ยที่พระเจ้าตรัสเนี่ยคือศีลเห็นไหมจะเห็นเลยตั้งแต่พระโสดาบันสกทาคามีไม่ว่าจะมีเชื้อเหลือหรือไม่มีเชื้อเหลือแต่สี่ประเภทนี้ ศีลบริบูรณ์หมดเมื่อกี้สังเกตไหมครับ ศีลบริบูรณ์หมด ส่วนในส่วนของ ในส่วนของ สมาธิ แตกต่างกันนะ ศีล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 ในอริยบุคคลทั้งหมดศีลบริบูรณ์หมด ในส่วนของสมาธิจะเห็นว่าพระโสดาบันสกทาคามี สมาธิความตั้งมั่นยังไม่เต็มที่ จึงยังไม่เกิดปัญญาเต็มที่เหมือนกัน ท่านใช้คำว่าพอประมาณนะ สมาธิพอประมาณปัญญาพอประมาณ แต่ในส่วนพระอนาคามีที่แตกต่างกับ พระโสดาบันกับสกทาคามีก็คือ ความตั้งมั่นเต็มแล้ว ที่เหลือคือปัญญาล่ะค่อยๆขยับตามขึ้นมา ส่วนพระอรหันต์ไม่มีปัญหาเต็มร้อยหมด เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ สมถะและวิปัสสนาต่อไป สมถะและวิปัสสนาทั้งหมด เห็นไหมว่าสมถะและวิปัสสนาในพระโสดาบันยังไม่เต็ม สกทาคามีสมถะและวิปัสสนา ยังไม่เต็ม ส่วนพระอนาคามีในส่วนสมถะเต็ม เหลือ วิปัสสนาเพื่อจะเติมปัญญาเข้าไปให้เต็ม ก็อย่างที่ท่านบอกถึงความเชื่อมโยงของอริยสัจนะ ส่วนพระอรหันต์เต็มหมดแล้ว หลุดพ้นแล้ว เอาละสำหรับบ่ายนี้ก็เอาแค่ นี้ก็พอพุทธพจน์สองบทนะ บทแรกคือตั้งใจทำก็แล้วกันเหมือนชาวนา เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะดลบันดาลว่าข้าวจงออกรวงพรุ่งนี้มะรืนนี้อะไรทั้งสิ้นหน้าที่คือทำไป ทำไปทำให้ถูกตามที่พระเจ้าบอกพระองค์รู้อยู่แล้วว่าเดินไปเรื่อยๆถ้าท่านบอกว่าเดินไปอย่างเงี้ยมันถึงเชียงใหม่ก็คือไปถึงเชียงใหม่แน่ เดินไปเถอะเดินให้ถึงก็แล้วกันมันถึงแน่ จะขอให้ถึงพรุ่งนี้มะรืนนี้ไม่รู้ละก็เดินไปถึงไหนก็ถึงนั่นแหละนะถ้าได้ก็ได้พ้นก็พ้นนะเพราะฉะนั้นทำไปเรื่อยๆเดินกลับไปเนี่ยเคยสงสัยเคยสังเกตไหมว่าถ้าเราไม่รู้ทางเนี่ยเอ๊ะเมื่อไหร่จะถึงหน้าเมื่อไหร่จะถึงหน้าเนี่ยมันจะกังวล แต่ถ้าเรารู้ว่าทางเนี้ยเดินถูกแน่นอนพระเจ้าให้ไว้มั่นคง แน่นอนเดิน เดินไปเดินไปเดินไปถึงเองถึงเอง ถึงเอง อยากให้ถึงก็ไม่เกี่ยวไม่อยากให้ถึงก็ไม่เกี่ยวโหธรรมชาติดีจังอากาศดีจังไม่อยากให้ถึงเลยก็ไม่เกี่ยว ถ้าเดินไปมันถึงเอง โอ้ฉันไม่อยากบรรลุธรรมแล้วอ้าวตายแล้วบรรลุซะแล้ว ถึงเอง